ครับแนะนำตัวด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อนายทองอินอินทองเป็น ประธานกลุ่มแกะสลัก เครื่องประดับด้วยงาช้างและกระดูกสัตว์นะครับ สินค้าจาก เอกลักษณ์จากเมืองช้างครับ
ครับ ช้างนี่มันเกี่ยวอะไรกับ คนไทยบ้าง
ช้างนี้เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองครับท่าน เหมือนกับงาช้างเราค่ายาวไปก็ตัดเอามาเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อ ไว้ประดับ ให้คนได้ใช้เพื่อเป็นสิริมงคลและ เสริมบารมีกับคนที่ได้ใช้
ครับอ๋อของของสุรินทร์นี่เกี่ยวพันกันมานานใช่ไหม ของสุรินทร์เนี่ย
สุรินทร์นี้งาช้างนี้ก็ เกี่ยวคนเกี่ยวพันมา ตั้งแต่ปู่ย่าตายายมาครับชั่ว ไม่รู้พศเท่าไหร่ก็จำไม่ได้ครับตั้งแต่ปู่ย่าตายายเกิดมาก็ใช้ ผลิตภัณฑ์ของ กระดูกสัตว์และงาช้างของพื้นบ้านเรานะครับใช้
ครับ
ครับ
อืมเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยช้างนี่มัน จำนวนเชือกใช่ไหมเชือก ที่สุรินทร์มันเยอะขนาดนั้นเลยที่ที่มันถึงผูก
ช้างทั้งหมดอยู่ในสุรินทร์นี้ก็ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบกว่าเชือกนะครับทั้งหมดอยู่ที่
ตอนนี้
ตอนนี้นะครับ
ในในอดีตนี่มันอยู่ตามป่าใช่ไหมมันมายังไง
แต่ก่อนก็อยู่ตามป่าแต่ปัจจุบันนี้ก็เอามา เลี้ยงครับเลี้ยงแล้วส่วนมากนี้การผสมพันธุ์ของช้างบ้านเรานั้นส่วนมากจะใช้ งาช้างตัวยาวๆผสมพันธุ์กับตัวเมียครับทับออกมาแล้วลูกนี้จะ
อ๋อ มันเป็น มันเป็นกรรมพันธุ์ด้วย
ออกมาเป็นงานี่แปดเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของครับ
อ๋อต้องเลือกแม่พันธุ์พ่อพันธุ์
ถ้าเป็น ผมไม่พันธุ์นะครับผลิตให้ ชุมชนเราก็ แต่ก่อนก็ไม่มีรัฐบาลก็มาดูแลเหมือนปัจจุบันทุกวันนี้ก็มีทางรัฐบาลมีงบครับมีโรงพยาบาลช้างครับช่วยดูแล แต่เมื่อช้างเรา
ครับ
ไม่สบายก็มีทางภาครัฐนะครับ
ครับ
ให้มาดูแลก็สิ่งที่ดีนะครับก็ขอบคุณทางรัฐบาลนะครับที่ช่วยดูแลชาวช้างนะครับ
อืม หมู่บ้านช้างของของท่าตูมนี่มีมีกี่เชือกครับตอนนี้
มีทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบเชือกครับ
อืมครับ
รวมเราครับ
ก็ก็คือถ้าจะไปเที่ยวก็เข้าไปที่นั่นได้เลย
ครับถ้า นักท่องเที่ยวจะไปช็อป ในงาน หรือวันส่งท้ายปีเก่าก็ทางอบจ.หรือว่าทาง สวนสัตว์ก็ยินดีนะครับก็จะมีทาง
อือฮึ
ที่พักหลายๆที่นะครับเช่นรีสอร์ทนะครับหลายนะครับ
ครับ
หลายที่ที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวครับก็เชิญชวนนะครับ ไป
อืม
ชอบไปเที่ยวดูช้างเสร็จแล้วก็ไปซื้อข้าวหอมมะลิจากมูลช้างนะครับที่โน้นก็ทำข้าวหอมมะลิก็อร่อยนะครับ
อืม
ก็ถ้าอยาก ไปก็ลองดูนะครับ ไปซื้อข้าวหอมมะลินะครับ จากมูลช้างนะครับ
เอาล่ะไอ แน่นอนล่ะช้างเนี่ยส่วนไหนของช้างที่เอามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ โอท็อป ที่อ่านิยมมากที่สุด
ที่สุดก็เป็นสร้อยคอนะครับสร้อยคอกำไล
จากงาใช่ไหมครับ
กำไลจากที่เราตัดปลายออกมาครับเป็นงาช้างตัดปลายนะครับ
อืม
ก็เป็น
ไหนขอดูนะกำไร
ครับ
ขอดูกำไรที่ ครับผม อ๋อเนี่ย นี่จากงาช้างใช่ไหม
อันนี้ครับจากงาช้างครับ งาช้างที่เสริมจากกำไลครับมาครับ
อืม ครับ เป็นคนอ่าส่วนมากก็นิยมสุภาพสตรีใช่ไหม
นะครับสุภาพสตรีนะครับที่จะใช้กัน อีกอีกอย่างหนึ่งก็เป็นสร้อยพวก
ครับ
อันนี้ก็เป็น
อ๋อ
เป็นพวกกระดูกนะครับกระดูกช้างนะครับ
กระดูก
เสริมเป็นสร้อยแขนนะครับสร้อยแขนออกมาหลายอย่างนะครับเสริมสิริมงคลกับตัวเรา
อืม ครับผม อืม
ใส่ไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดนะครับ ครับ
อืม ครับ อ่าแนะนำด้วยครับมีในในตู้
ครับ อีก หนึ่งก็เป็น
<coughs> โหเนี่ย
เป็นพระทิพเนตรนะครับที่แกะจาก กรามช้างนะครับ พระองค์ยืนท่านนะครับก็
อืม องค์นี้เท่าไหร่ครับ
เป็นมือนะครับองค์นี้ก็หมื่นห้าครับ
หมื่นห้า
หมื่นห้า
กราม
กรามช้างครับวันกรามช้างครับ
ฟันกราม โอเค ชี้ไปก็ได้ครับในในตู้นี้อ่า
ในตู้นี้ก็เป็นไม้ครับ
อ๋อ
นี่แกะเป็นนางกวักนะครับเป็นนางกวัก
โอเค อืมแต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับช้างใช่ไหมหรือว่า
ครับไม่ได้กับช้างเป็นไม้อะครับไม้ที
เป็นว่าอื่ม
ออกมาแล้วก็ แต่สภาพจากไม่มีราคาให้ไม่มีมูลค่าขึ้นนะครับก็เป็นไม้นะครับ
อืม หรือว่าเป็นต้นที่เอาไปล่ามช้างไว้ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เป็นไม้ครับไม้เกนแดงครับแล้ว
<chuckles> ครับ แล้วนี่นี่คืออะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้คือ อ่า หางช้างนะครับตัวนี้ก็เป็นไว้ให้หลวงพ่อหรือว่าทางวัดวาอารามเขาหลวงพ่อท่านอยากจะคนไหนอยากจะเดาะเคาะยังไงก็เอาไปเคาะเคาะหัวจะ
อืม
นำโชคลาภเข้า
ครับ
ตัว ท่านนะครับตรงนี้นะครับ
โอเค อ่าอ่าเอามาทางนี้อ่านี่ข้างล่างนี่คืออะไรครับ
นี่ก็คือ อ่าฟันช้างนะครับฟันช้างฟอสซิลนะครับฟันช้างมันจังฟันช้าง นานนะครับฝังนานมากแล้วก็กลายเป็นฟอสซิลนะครับกับกับอีเซี่ยวหนึ่งนะครับก็มี
นี่เขี้ยวเดียวใช่ไหม อืม
นี่ก็เป็น
อันนี้ไปขุดมาหรือว่าไง
ฟัน ไปไปขุดเจอนะครับขุดเจอมา
อ๋อช้างมันล้มแล้วมาขุดเจอ
ครับแต่มันล้มตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็น เป็นกระดูกเหมือนกันนะครับมีกระดูกกระดูกช้างโบราณนะครับ
กระดูก กลายเป็นหินไหมเนี่ย
กลายเป็นหินนะครับนานตั้งแต่ปู่ย่าตายายมานะครับ
อ๋อ นานเกิน ครับโอ้โหเนี่ยฟันกับกระดูกครับเขาคล้ายๆกัน อืม ข้างล่างนี่ก็เป็นงาใช่ไหมปลายงาใช่ไหม มามานี่เลยมา เออโอเคอ่า
นี่คือตะขอช้างครับนี่ตะขอครับ ตะขอช้างครับตะขอช้างตะขอ
อืม อันนี้เพื่อ
ที่ผ่านใช้งานมาแล้วครับตัวนี้เพื่อเกาะโชคเกาะลาภเข้าบ้านเข้าช่องนะครับคนไหนไว้ก็ติดบ้านติดช่องจะนำโชคลาภเข้าบ้านเข้าช่องครับครับ
อืม อืม
ช้างครับ จากไม้ทาวันนะครับไม้ทาวันที่ชาวช้างเอาไป เลี้ยงเสร็จแล้วก็เห็นต้นต้นไหนหรือ ก้านอ่าถ้ามันสวยๆก็มาทำเป็นตะขอช้าง
อืม โอเค ตะขอเล็กอันนี้ก็ประดับบ้านแต่ก็ใช้ได้จริงด้วย
ครับเป็นบ้านครับครับตัวนี้ก็เป็น เป็นหนังประกำช้างครับทำเป็น
อืม
อ่ากำไลนะครับกำไลข้อมือครับใส่แล้วก็จะนำโชคนำลาภนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วไปทางไหนก็แคล้วคลาดนะครับเพราะเป็นหนังประกำช้างครับ
ครับ อ่าอย่างอื่นมีอะไรอีก เข้ามาเลยครับ
นี่ก็เป็นสร้อย
อืม อ่าแบบรูปเป็นสร้อย
เป็นสร้อยกระดูกนี่เป็นสร้อยคอนะครับสร้อยคอกระดูกช้างนะครับตัวนี้ครับ
อ่า
ใส่ไปเสริมบารมีครับ ป้องกันสิ่งเลวร้ายนะครับ
แกะ
ติดเนื้อติดตัวครับแคล้วคลาดนะครับ นี่เป็นสร้อยชาย
อืม
นี่เป็นสร้อยผู้หญิงนะครับเป็นกระดูกช้างนะครับ ใส่
อืม
ในชุดผ้าไหมนะครับโดดเด่นนะครับ
อืม
แล้วก็เสริมบารมีนะครับคนที่พบปะ
ครับ
โดดเด่นนะครับ
อืมนอกนั้นยังมีแหวน
ครับ แหวนกระดูกช้างนะครับ
อืม
แหวนกระดูกช้าง
กระดูกกับงานี่สังเกตยังไงครับ
กระดูกกับงาถ้าเป็นงาก็จะเป็นเส้นนะครับถ้าเป็นกระดูกก็ไม่มีเส้นนะครับ
อ๋อ
จะเป็นรูจ้ำๆครับเป็นรูจ้ำๆนี่คือกระดูกครับ
อันนี้อันนี้คือกระดูก ไหนงาไหนครับ
ถ้าเป็นงาก็จะเป็น อ่ ที่ มันเป็นเส้นๆนะครับนี่เป็นกระดูกช้างนะครับ
กระดูกอยู่ในนี้มีงาไหม
ไม่มีตัวนี้ครับมีแต่
ไม่มี อ๋อ
มีแต่กระดูกอย่างเดียว
มีแต่กระดูกอย่างเดียวครับ
ครับ
อันนี้ที่สะดุดตานี่คืออะไรครับ
อันนี้คือที่ไปคลองช้างอะครับ
อ่า
เขาเรียกว่าเขาสเนงเกลนะครับเขา
เขาเสนเกน
ครับเขาคลองช้าง
ผมเคยอ่าสมัยหนึ่งที่
ไปลงไปลงป่าก็ต้องไปเป่า
ท่าน ท่านนายกทักษิณเอาเอาเอาคุณลุงแก่ๆมาเป่าพิธีเปิด
ออกมา ครับตัวนี้แหละครับตัวนี้
ตัวนี้เหรอ
ครับตัวนี้แหละ
อ๋อ โอ้เป่าได้จริงนะครับ
เป่าเรียกโชคเรียกลาภเข้าหาบ้านช่องครับ
อันนี้คือเป่าไล่ช้างหรือเรียกช้างอะ
เราแต่ก่อนก็สมัยไปคลองช้างอยู่ที่กัมพูชาก็ลงป่าก็ต้องใช้จุดนี้เรียก
เป่าหากัน
เป่าหากันเพื่อจะได้ยินเสียงนี่ก็เข้ามาหากันได้เพราะตอนนั้นก็ป่าทึบนะครับ
เออ
แต่ก็สมัยแต่ก่อนนะครับ
แต่ถ้าช้างได้ยินนะ
ถ้าช้างได้ยินก็ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่เรียก กลุ่ม เดียวกันนะครับที่ไปหลงป่านะครับให้เข้ามาหาครับ
อ๋อ
พบปะกันได้นะครับเรียกว่าเขาเซเนเกลนะครับ
โอเค อ๋อนี่อันนี้ขายด้วยไหม
ครับขายด้วยครับอันนี้ครับอันนี้ก็อันนี้ก็สองพันบาทครับ
คู่เท่าไหร่ อ๋อโอเค
ครับสองพันบาท
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับยังไงครับ ครับยังไงก็เรียนเชิญนะครับท่านที่ สนใจครับจะไปเที่ยวหมู่บ้านช้าง ที่ หมู่บ้านโอท็อปช้างล่ามร้าน ร้านป้าวันนานะครับอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ก็ขอเรียนเชิญนะครับไปสัมผัสบรรยากาศจริงๆเก็บแล้วพบกับผลิตภัณฑ์ช้าง ที่หมู่บ้านด้วย
สองร้อยห้าสิบ